ด้านที่ 2 การบริหารจัดการเรียนรู้ อ่านออกป.1 อ่านคล่องป.4 การอ่านคล่องของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิกาฟักเทศ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้หนูจะมาอ่านเรื่อง ชีวิตความเสมอภาค เริ่มเก็บหอมรอมริบ หยอดกระปุก มุ่งเก็บออม สร้างสุขอย่างสร้างสรรค์ ไม่ฟุ่มเฟือย ฟุ้งเฟ้อ คุณอนันต์ อีกยึดมั่นมัธยัสถ์ประหยัดเชียว เป็นเด็กดีใฝ่เรียนเพียรศึกษา พิจารณาพิเคราะห์ฉลาดเฉลียว จะบากบั่นบุกตะลุยอย่างเด็ดเดี่ยว แม้ทางเปลี่ยวจะใฝ่หาคุณธรรม จะบำรุงบิดรและมารดา จะเป็นบุตรธิดาไม่ถลำ เป็นคนดีมีวินัยใฝ่น้อมนำ ศีลธรรมยึดมั่นกตัญญู จะริเริ่มสิ่งใดให้ปรากฏ อนาคตมุ่งมั่นหมั่นเรียนรู้ พัฒนาคุณภาพความเป็นอยู่ ให้ควบคู่เศรษฐกิจแบบพอเพียง เรื่องอาหารไทย อาหารไทยหลายหลากมีมากรส ทั้งของสดของแห้งแกงผักหลน ทั้งเครื่องเทศ ผักเขียวเจียวระคน ทั้งน้ำข้นน้ำใสตามใจเรา ผักคะน้าต้นหอมเขียวชอุ่ม ตัดแล้วจุ่มน้ำไว้อย่าให้เฉา พืชเกษตรมากมายเลือกใช้เอา ต้นกะเพราขิงข่าคุณค่าดี ขอบคุณค่ะ